ไปว่านอยู่สี่คนมันก็บ่ได้ปลาตัวนั้น มันสิตีของไผก็บ่รู้
อืม
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมก็บ่ได้ว่าให้หวย
อืมค่ะ
แม่น
เลยครับ แต่ว่าผมก็สอบเสี่ยงคือกัน
บ่ได้หวย
แต่ว่าบ่เคยโดนจักเที่ย
<laughs>
อืมอันนี้คือถ้าถ้ามันเป็นคือจังปีกายอาจารย์เชียงเรากำหนดวันกฐินนี่ปีที่แล้วกำหนดมาไทบ้านพอดึงปุ๊บเขาเจ้าพอดีต้องเขาจะซื้อไปเลยปีกาย แต่ว่าปีนี้อยู่บ้านนี่ก็สองเจ็ดสองแปดก็บ่รู้ว่า
เพราะว่ามันเป็นบุญร่วม
อันอันนั้นอันนั้นนี่อันอันใต้อันนั้น
บุญร่วม
ค่ะ
จ้าจ้า
ของเอกชนของเอกชนเออ
ค่ะ
เออแต่ว่าของรัฐบาลก็แผงทั้งหลังนี่ก็เรียบแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
บ่
ค่ะ
เออเรียบแล้ว
มีขายแม่นบ่
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เรียบแล้วบ่ต้องพูดถึง
อย่าไปถามหา
ทั้งหลัง บ่ต้องถามหาเลย
ครับผม
บ่มีบ่ยั่ง
คือแถวนี้บ่มีแล้วเนาะพ่อ
เลขดังวัดสะ
ครับเพราะว่าเขาเขาเจ้าจองไว้แล้ว
เลขดัง เลขดังวัดสระมณีใช่ไหมพ่อ
โตได้ก็พอที่ว่าบ่มีน่ะ
เอาวันบ่ได้หวย วันงานวันงาน
วัน วันที่เท่าใดพ่อ
อ๋อวันงานวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็
วันที่ยี่สิบเจ็ด วันงานออกทุกปีนะคะ
ต่อไปยี่สิบแปด มันจะจบสิ้นคือวันถวายคือยี่สิบแปดตอนเช้า
ค่ะ
แต่วันงานวันที่เราจะเริ่มแห่กฐินนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนตอนบ่ายสองแต่กลางวันนี่ที่ลานพื้นที่พวกคุณเข้ามา
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดจะมีหมอลำซิ่งกองกฐินจะตั้งอยู่ที่นั่น
มัน
พอถึงเวลาบ่ายสองจะเชิญกฐินเชิญเข้ามาที่วัดแห่รอบหมู่บ้านตามประเพณีตลอดแห่รอบหมู่บ้านก็มาตั้งอยู่ศาลาการประเรียน
คือวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ที่วัด วันที่ยี่สิบเจ็ดตั้งศาลาศาลาริมน้ำหรือศาลาลานเพลินอยู่หลังวัดอนามัยน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละก็จะแห่แต่ว่าบ่ายสองหมอลำก็เศร้าคือบ่ายสองที่เริ่มแห่เลย
ค่ะ
แต่ว่ามีแท้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีหมอลำซิ่งเว้น
มีแท้วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่พ่อ
ผู้ เออผู้ใดอยากเท้าเหยียบไฟก็เข้ามาเหยียบเหยียบไฟเต้นอยู่ลานเพลินเพิ่นบ่ได้เก็บ
ค่ะ
อยากข้าวไฟที่พ่อ
เบิ่งฟรี เออเอาเขาประดานล้อมสิ่งมันต้องบ่เต้นบ่ม่วนเด้เขามีหมอลำมันต้องมีแล้วก็สิอาจสิมีมวยให้เบิ่งพร้อมบ่ได้จ้างมาดอกมวย
มวยหนาหัน
ฮะบ่ได้จ้างจักเม็ดก็มีหมอลำซิ่งมันสิมีมวยพร้อมโลด
มวย
บ่ว่าอยู่ไสเด้อแม่นบ่ซั่น
<laughs> มวยเด็ดติพ่อ
มวยหน้า
อ่า
มวยหน้าเวที
โอ้ยอันนี้คณะนี้บ่ได้เปรียบยากเขาจะเปรียบกันเอง
สิมีผู้กองหน้าฮ้านโลดดอก
มันมีมันมีอยู่บ่ว่าแต่อยู่บ้านใดอยู่แถวพวกเจ้าไปท้ายถ้ำมาคือกันแถวพี่บุญเรา
ผู้กองหนาหันก็มี
แม่นค่ะ
มันสิมีคือกันหมดถ้ามีหมอลำซิ่งที่ไหนคณะไหนไม่มีมวย
ค่ะ
เพิ่นแถมหมอลำมาเอ้ยเอ้ยเพิ่นแถมมวยให้พร้อม
บ่มีมวย คณะไหนบ่มีมวยคณะนั้นบ่ม่วน
อ๋อ
เอาอีหลีลักษณะที่ถ้าเป็นหมอลำซิ่งแถมมีมวยแถมอยู่โอ้ยหมอลำคณะนั้นดีเด้โอ้ยมีหอนเพิ่นแถมมวยมาพร้อมตัวว่าซั่นมวยก็มีประเภทชายเจอชายแล้วก็ชายครึ่งเจอชายครึ่งก็มีมันมีหลายแนวอยู่ละบ้านนี่ก็มีคือกันล่ะเออ
ค่ะแต่อันนี้อันนี้พ่อพ่อว่าอย่าลืมวัดสามณีนี่ ปีที่ผ่านมาคันอาจารย์เสี่ยงเพิ่นได้
เพิ่นกำหนดมา
ได้กำหนดวันนี่ ปีที่ผ่านมาเพิ่นกำหนดวันที่สิบห้า
อืม
ออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่มากับอาจารย์นี่ถูกหมดแม่นบ่ค่ะ
ออกสิบห้าลาง แม่นหมดเลย
บาดนี้ปีนี้เนาะค่ะ ปีนี้อยู่ในมันสิอยู่ในช่วงงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่คืออาจารย์เสี่ยงเพิ่นกำหนดมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
เออนั่นแหละ เออ กำหนดมาแต่ตั้งเข้าพรรษาเพิ่นเด้เพิ่นกำหนดมื้อให้
แต่ว่าตอนนี้อยู่ลอตเตอรี่อยู่ในวัดนี่คือบ่มีแล้ว
มี อยู่แผงด้านศาลาหลังนั้นบ่มีเลย
บ่มีแล้วเนาะค่ะ
เพราะว่า บ่แม่นไทบ้านอื่นดอก ที่เพิ่นมาบูชาเพิ่นก็เจ้าก็ถามหาว่าว่าเราลงเฟซขึ้นป้าย
ค่ะ
วัดสามณีกำหนดการกฐินกฐินโดยสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเป็นประธานผ้าไกรให้ดอกเตอร์เชียง
ค่ะ
อาจารย์เชียงหรืออภิบูลชินานิยมแหละเพิ่นเป็นผู้อุปถัมภ์วัดอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นพาญาติโยมมาสร้างนี่นะสร้างเมื่อปีห้าสี่มาตลอด ประมาณเจ็ดเกือบร้อยล้านแล้วจะ
ค่ะ
จะได้ฉลองปีช่วงเดือนกุมภาฉลองเก้ามื้อเก้าคืน
อืม
ค่ะ
มื้อฉลองโบสถ์กุมภาน่ะวันที่ยี่สิบห้าก็ออกหกห้าสองซื้อกับอะไรคือเก่าใต้ดินเขากับรัฐบาลอันเอกชนเขาก็บ่ให้เขาบ่เอาเขาฮู้
ค่ะ
มื้อมื้อวันที่ที่เริ่มงานฉลองโบสถ์
ถ้ามีอิหยังที่เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับวัดสามณีนี่ ส่วนมากจะได้โชคแล้วก็จะอั้นตลอดแม่นบ่ค่ะ
มันเสียเจ้าโอ้เจ้ามือก็อยู่นี่ เจ้ามือก็ขาย
โอ้ยอย่าเว้าแรง
<laughs> แผง
เออ
ค่ะพ่ออย่าเว้าแรง
แผงขายแผงขายลอตเตอรี่ก็อยู่นี่
บ่ เอออยู่นี่เจ้ามือเขาเจ้าก็อยู่ขายน้ำอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ค่ะ
<laughs>
เจ้ามือบางไหนเพิ่นก็มาอยู่มื้อ
ยินพ่อเว้าอยู่ดีว่าผู้ใดอยากถูกซื้อเอาโลดอิหยังก็ศูนย์หยังก็ว่า
คือ คือ น้ำบ้าน คือเรียกน้ำบ้าน
โอ้บ่ได้บอกชื่อเลข
เออ บ่ได้ยินพ่อว่าอยู่
ปริศนาธรรมแม่นบ่พ่อ
ที่ประชา
ตัวใดปริศนาธรรมนะพ่อ
ชนเป็น
อ๋อพิจารณาเพิ่นบอกแล้วเด้
บ่อันที่ก่อนก่อนสิไปกราบนมัสการพระอาจารย์นะพ่อว่าได้ยินว่าศูนย์ศูนย์หยังว่าอยากถูกซื้อโลดได้ยินอยู่ดิ
ว่า โอ๊ยหาเรื่องเลย
<laughs>
แต่ผมก็บ่ถือจักเที่ยเนาะ
ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าบ่แม่นบ่
อ๋อศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็แม่นอยู่ดอก
โอ
น่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็มักอยู่พระอาจารย์ก็ได้เพิ่นมักเสี่ยง
้ ค่ะศูนย์
อ๋อ
ค่ะ
โชค
สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
พระอาจารย์เพิ่นก็มักนำอยู่
นี่เพิ่น เพิ่นได้มาเพิ่นบอกกระซิบผมตั้งมื้อเช้านี
โอ
อ๋อกระซิบพ่อ
้
้ กระซิบพ่อ
โอ้นั่นเห็นบ่
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เพิ่นได้ว่าเจ้าอยากนั่นเจ้าก็จะคุยกันอยู่ฟังน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเพราะว่ามื้อเช้ามื้อวานไปเฮ็ดปั๊มน้ำให้เพิ่นโทรกันเลยว่าเอาเด้อลอตเตอรี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืมไป
อ้อ
มักเพิ่นกระซิบพ่อมา
เพิ่นไปมาเพิ่นไปทั่วที่พระอาจารย์เพิ่นไปสารคามไปไสแล้วเพิ่นไปประสานงาน
พระอาจารย์ โอ้พระอาจารย์เพิ่นได้มา
ประสานงาน
พระอาจารย์เพิ่นไป
กระซิบบอกเนาะค่ะ
เดินทางไกล
เพิ่นกระซิบบอก
นี่ได้
มาก
ซื่อๆดอกเพิ่นบ่ได้บอกหวย
จ้ะ
ปริศนาธรรม
เพิ่นบอกเอาลอตเตอรี่
เอาลอตเตอรี่
จ้ะ
อืม
หยิบจับลอตเตอรี่
จับลอตเตอรี่ไว้นำเพิ่นเพิ่นได้
เพื่อจะมีโชคเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อยู่ข้อยได้มาสองสามใบมันบ่มีเพิ่นว่า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ตั้งไก่โชคมานี่ดอก
จ้ะ นั่น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมาก
มา
ผู้คนเพิ่นสิให้คนทางไกล
อืมค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
อยู่บ้าน
ไทบ้านนี่บ่ค่อยมีว่าถือเป็นล้านเป็นหยัง
บ่ค่อย
ที่ได้ทางไกลที่ได้รางวัลที่หนึ่งหกล้านสิบสองล้านเป็นล้านจังซี้เนาะค่ะ
บ่แม่นมานำลูกศิษย์อาจารย์เชียงได้ยี่สิบกว่าล้านมาปีกายโอ้ยเขายืนโซ่ให้เห็นหมดเลยเพิ่นว่าเพิ่นถือกันเพิ่นสินำไปนำไปเข้าฝัน
อืม ค่ะ
ปีกายนี่คนโคราชแต่ว่าเพิ่นพี่ชายเพิ่นมาแต่งงานอยู่นี่เพิ่นมาบวชหลานบวชที่นี่ล่ะ รอบวชพระครูพระเป็นพระครูอยู่นี่เพิ่นเป็นรองรองเจ้าคณะอำเภอหนองหานพระครูสุตตะวีระคุณาธานเป็นรองเจ้าคณะอำเภอหนองหานฝ่ายมหานิกาย เพิ่นบูชาทุมนิทาบวชสติเพิ่นสิบวชแล้วมาจกปิงปอง ก็จะจกมาก็จะเขาก็จะถือคือหางหมด
อืม
คนโคราชบัดนี้บ่มาใกล้ๆขนาด เพิ่นได้แล้วเขาเจ้าเมียบ้านปู่ยังนำไปบอกเขาเจ้าอีกนำไปเข้าฝันเขาเจ้าอีก
นำไปย้ำจั่งซี้บ่ค่ะ
เออยังไปย้ำอีกอ๋อถึงจะสี่หางวด ตัวหัน คือมันมันอยู่กับดวงไผดวงมันสิ้นไผสิ้นมันสินะ
ค่ะแม่น
คือว่าล่ะคือว่าเฮาไปตึกปลา ลงปลาเขาเจ้าจับปลาห้าหกด่างคือบ่ได้ผู้ลางคนบ่ได้ป่นหอนให้ให้ฮอนแมว แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมันเนาะค่ะพ่อัค่ะ
คร บ
พระอาจารย์กระซิบบอกพ่อตัวใดขอย้ำอีกจักเทื่อแหน่สนใจหมองพระอาจารย์กระซิบนี่ละ
ก็ อาจารย์ที่บอกศูนย์สี่ศูนย์หา
โอ้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะจากใดมาแต่ไส
จักเพิ่นได้มาแต่ไสดอก เพิ่นบอกให้ไปหาลอตเตอรี่
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกให้ว่าเอา
เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
นั่นดอก เพิ่นบ่ได้งมงายตัวนั้นแต่เพิ่นว่าเขาสิเสี่ยงดวงลอตเตอรี่เด้อ เอาลอตเตอรี่
อ่ะเผื่อมีโชคเนาะพ่อเนาะอ่ะ
หยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะเผื่อมีโชค
อ่าเขาจะมีโชคแต่ว่าก็อย่าลืมวันงานปกติมันเคยเปลี่ยนมาปีที่แล้วมันเห็นเห็นมาแล้วว่า
โอ้ค่ะ
ค่ะ
วันที่กำหนดงานกฐิน
ค่ะ
เคยออกทุกปีแม่นบ่พ่อถ้าเพิ่นได้กำหนดมา
ปีที่แล้วออกเต็มๆนี่หาหาใต้ดินบ่ได้หาเอกชนบ่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะอ่ะขอบคุณพ่อหลายๆนะจ้า
จ้า
ขอบคุณ
พ่อ
จ้า
นะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูตามทุกช่อง
ค่ะ โอ
ค่ะขอบคุ้ณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คน
นี่ค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อกรรมการอยู่วัดเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นไปข้างนอกมาเพิ่นมากระซิบบอกคุณพ่อว่า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ส่วนสองเจ็ดกับสิบแปดเป็นเลขพระอาจารย์เพิ่นเปิดเผยปริศนาธรรมออกมาให้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็รับชมรับฟังแล้วค่ะถูกใจคลิปนี้พอใจคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจดำน้ำแน่เด้อค่ะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้เจดำจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาล่ำ
สวัสดีค่ะ